สวัสดีครับทุกๆคนครับก็ตอนนี้ผมอยู่กับสกมาร์ทอภิวัฒน์นะครับแล้วก็สกแบงค์สสแบงค์สุพนัทนะครับแล้วก็กุดดี้นะครับชัยพลนะครับแล้วก็สสการพัสลินนะครับก็อยู่ในพื้นที่นะครับที่มีเหตุตึกถล่มนะครับของอาคารที่กำลังก่อสร้างอยู่ของสตงนะครับก็ร่วมติดตามสถานการณ์มาหลายๆชั่วโมงนะเพื่อรออัปเดตสถานการณ์ว่าเผื่อหน้างานเนี่ยมีอะไรที่ทางสสสกในพื้นที่จะช่วย เหลือได้นะครับช่วย support ได้ยังไงเบื้องต้นเนี่ยผมทราบมาว่าประมาณ 5:30 ที่ผ่านมามีการประชุมร่วมกันระหว่างหน่วยงานนะครับซึ่งก็มีส่วนของสำนักงานเขตที่เกี่ยวข้องด้วยครับเดี๋ยวอาจจะให้ทางสกมาได้รายงานสถานการณ์เบื้องต้นก่อน
ก็ สถานการณ์เบื้องต้นตอนนี้ก็มีพบผู้เสียชีวิตตามที่สำนักข่าวรายงานไปนะครับ ก็ส่วนของสำนักงานเขตจตุจักรก็มีการตั้งเป็นกองอำนวยการร่วมเพื่อเข้ามาสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารน้ำดื่ม แล้วก็ประสานเรื่องไฟส่องสว่าง รวมถึงรถห้องน้ำนะครับ ก็ประสานมาแล้ว แต่รถห้องน้ำของเราเนี่ยเนื่องจากตอนนี้การจราจรค่อนข้างจะติดขัดทำให้รถห้องน้ำของเรายังเดินทางมาไม่ถึงครับ ประมาณนี้ครับ
ก็เป็นสิ่งที่พวกเราช่วยประสานงานนะครับแล้วก็จริงๆตอนนี้ก็เราติดตามสถานการณ์ด้วยความเป็นห่วงนะครับเจ้าหน้าที่ก็ยังมีบางส่วนที่อาจจะยังขาดอย่างเช่นเรื่องของเครื่องดื่มนะครับหรือว่าสิ่งที่สนับสนุนเรื่องของอาหารนะครับหน้างานซึ่งตอนนี้ทางแบงก์เองก็มีเตรียมมา support จริงๆมาถึงหน้างานแล้วด้วยบางส่วน
ส่งไปแล้วส่งไปเรียบร้อยแล้วครับประมาณน้ำเปล่าประมาณสัก 2,000 ขวดได้นะครับ แล้วก็ น่าจะมีเรื่องของสสชัยพลก็ส่งไปเพิ่มเติมอีกนะครับ แล้วกำลังหาพวกน้ำแข็งต่างๆ ส่งไปเพิ่มเติมอีกครับผม
ครับ ครับก็รถขนของผมกำลังมาส่งอยู่กำลังฝ่ารถติดเข้ามาอยู่ก็ช่วงนี้ก็การจราจรนี่อัมพาตมากทั้งเมืองนะครับก็เอาจริงๆก็เป็นห่วงทุกคนนะครับที่อาศัยในอาคารบ้านเรือนสูงๆนะครับก็พยายามเช็คกันดีๆเนาะแล้วก็หวังว่าจะมีประกาศจากทางหน่วยงานภาครัฐเร็วๆว่าอะไรว่าเมื่อไหร่ที่จะปลอดภัยในการที่เราจะได้กลับเข้าไปอยู่ในที่พักอาศัยของเรานะครับระหว่างนี้ก็ขอให้เดินทางกลับบ้านกันดีๆนะครับส่วนเรื่องตรงนี้เดี๋ยวเราจะช่วยกันดูแล้วก็ช่วยกัน support เจ้าหน้าที่กันต่อครับ
ค่ะส่วนการก็วันนี้นะคะไปพื้นที่หน้างานจริงๆนะคะที่ประชาราษฎร์สายหนึ่งเพราะว่าได้รับเหตุแจ้งมาว่ามีเครนนะคะถล่มนะคะแล้วก็พาดไปยังอพาร์ตเมนต์ของชประพันธ์พอร์ตนะคะทำให้มี เจ้าหน้าที่เนี่ยที่บังคับเครนเนี่ยเสียชีวิตนะคะแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บ1รายเนี่ยแล้วก็เข้าส่งที่โรงพยาบาลบางโพเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนเรื่องส่วนความเสียหายเนี่ยการก็ประสานในเขตพื้นที่นะคะแล้วก็ประสานกับผู้ที่ได้รับความเสียหายเนี่ยว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปบ้างนะคะวันนี้ก็ขอส่งความห่วงใยให้กับพี่น้องทุกคนนะคะแล้วก็ ชาวคอนโดทุกคนนะคะที่มีความกังวลว่าจะอยากให้ สังเกตดูดีๆว่าตรงไหนที่มีที่รอยร้าวหรืออะไรเงี้ยก็มาประสานกันนะคะหวังว่าเราจะผ่านพ้นในสถานการณ์นี้ไปได้อย่างโดยไวนะคะค่ะ
ก็จริงๆยังมีอีกหลาย ๆ อาคารที่เราเห็นนะครับว่ามีการแจ้งเข้ามาว่าตัวอาคารมีรอยร้าวบ้างอะไรบ้าง ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการสร้างความเชื่อมั่นต่อประชาชน
อืม
นะว่าเราจะสามารถกลับเข้ามาใช้ชีวิตอย่างปกติได้เมื่อไหร่
อืม
นะครับสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งณตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าอาจจะต้องเป็นทางกรุงเทพมหานครนะครับหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยออกมาให้ความเชื่อมั่น
อืม
นะครับต่อประชาชนว่าแต่ละตึกเข้าไปสำรวจแล้วเนี่ยดูเรื่องของ safety factor นะว่ามีความปลอดภัยเพียงพอไหมรอยร้าวที่เกิดขึ้นอาจจะเกิดจากการรอยร้าวแค่เป็นเรื่องของผนังเฉยๆไม่ได้เกี่ยวกับโครงสร้าง
อืม อืม
ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยประชาชนก็จะได้มีความเชื่อมั่นมากขึ้น
ครับ
ใช่
นะครับตอนนี้เนี่ยหลายๆคนกลายเป็นว่าต้องไม่กล้ากลับเข้าไปในคอนโดของตัวเอง
อืม
ต้องเลย
ครับทางกรุงเทพมหานครก็มีทางผู้ว่าก็มีการตั้งนะครับอยู่ที่สวนสาธารณะจุดต่างๆใช่ไหมครับอันนี้ เดี๋ยวให้มาร์ทลอง
ก็ ผู้ว่าตั้งสวนสาธารณะก็วันนี้เห็นทางผู้ว่าบอกว่าจะเปิดสวนสาธารณะให้กับพี่น้องประชาชนได้เข้าไปพักนะครับ
อัปเดต
ก็ประมาณนี้ก็จริงๆเราก็ จริงๆผมว่าการเปิดสวนสาธารณะมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องขนาดนั้นนะจริงๆมันก็ต้องเป็นการให้ความเชื่อมั่นกับพี่น้องประชาชนเนื่องจาก อาคารสูงทุกๆอาคารในกรุงเทพมหานครของเราก็ออกใบอนุญาตโดยสำนักการโยธาผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของการให้ความเชื่อมั่นน่าจะดีกว่าครับ
อืม
ก็จริงๆผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือเรื่องของความ ช่วยเหลือต่างๆนะครับที่ยังไงเราต้องดูแลเรื่องของการกู้ภัยเฉพาะหน้านะครับแล้วก็ให้ความเชื่อมั่นการสื่อสารที่ชัดเจนเป็นไปในทางเดียวกันก็เป็นสิ่งสำคัญ
อืม
นะครับในส่วนของระบบแจ้งเตือนภัยต่างๆที่ประชาชนได้เรียกร้องมาก่อนหน้านี้นานแล้วเนี่ยผมคิดว่ายังไงก็ตามเดี๋ยวเราติดตามเรื่องนี้ต่อไป
ครับ
นะแต่สถานการณ์ตอนนี้คือทำให้ประชาชนเนี่ย ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับพวกเขานะครับแล้วก็ช่วยกันแก้ไขสถานการณ์ในเบื้องต้นครับ
อืม ครับ
ครับก็สำหรับ
ครับ
ในส่วนของพื้นที่ตรงนี้ยังไงก็เดี๋ยวยังไงเราจะติดตามสถานการณ์ต่อนะครับแล้วก็เหตุแผ่นดินไหวในครั้งนี้เนี่ยก็เกิดขึ้นหลายพื้นที่ทางประเทศ
อืม
ครับเดี๋ยวเราจะให้ตัวแทนนะครับของพรรคประชาชนเนี่ยลงพื้นที่ทั่วทั้งประเทศเพื่อที่จะสำรวจในส่วนของสถานการณ์และก็ความเสียหายต่างๆนะเพื่อที่จะรวบรวมข้อมูลหรือยังไงก็จะส่งต่อไปให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป
ครับ อืมครับ เดี๋ยวของผมมาส่งตรง KFC เราจะไปมอบด้วยกันไหมหรือยังไงดีวะ